สวัสดีครับผมIZE USED CAR ครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ 1 คันนะครับสำหรับคนที่ชอบรถ Eco Car รถเล็กแฮชแบ็ก5ประตูขนาดเล็กนะครับผมกับคันนี้นะครับแบรนด์จาก TOYOTA คันนี้คือ TOYOTA YARIS นะครับผม YARIS ปี 2006 1.5 ตัว E นะครับรถขนาดเล็กนะครับเหมาะกับการขับขี่ใช้งานในเมือง เหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับรถ TOYOTA YARIS นะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถไปใช้งานและประหยัดอึดถึกทนนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ และรูปทรงนะครับ ทันสมัยอยู่ตลอดนะครับ ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับคันนี้เป็นตัว E มือเดียวป้ายแดงออกห้างด้วยนะครับผมย้ำว่ามือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเจ้าของเดิมเป็นคุณพยาบาลนะครับ ผม อยู่ ทำงานอยู่โรงพยาบาลย่านฝั่งธนนะครับ ผมนี่นะฮะสีเป็นสีบรอนซ์ฟ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สีสันโดยรวมยังสวยงาม เราขัดเคลือบสีให้แล้ว1ครั้งนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ผมนี่นะฮะทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องเก็บงานเช็คทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ยางนะครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เป็นยางปี 22 นะครับ เอาไปใช้งานกันได้อีก 2-3 ปีเลยนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ นี่นะฮะสวยงามนะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแท้ด้วยนะครับนี่นะฮะสีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยนะครับ โดยรวมไม่ซีเรียสนะครับผมยังสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน ภาษี 67 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับผม ภายในนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เป็นเบาะหนังสภาพหนังยังอยู่ดีเลยนะครับผม นี่นะฮะเบาะหนังแท้สภาพหนังยังอยู่ดีเลยนะฮะ สวยๆงามๆมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยและแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างเลยนะครับผม นี่นะฮะสวยงามมากเลยนะครับ วิทยุเดิมจากโรงงานเสียงดีนะครับผมนี่นะฮะ ปรับข้างไฟฟ้านะครับผมนี่นะฮะมีเซ็นทรัลล็อกแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับนี่นะฮะสวยงาม เดี๋ยวเรามาเดินดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังด้วยนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนี่กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ เบาะด้านหลังนี่นะครับ สามารถปรับเอนได้หลายระดับนะครับ จะนั่งแบบตัวตรงหรือนั่งหลังได้ แล้วก็สามารถพับเบาะลงมาได้นะครับ ผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ยาริสนะครับ กว้างขวางใส่ของได้ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับ หรืออยากพับเบาะลงไปก็พับลงไปได้นะครับ ผมนี่นะฮะพับพิงได้หลายระดับด้วยนะครับ เหมือนเบาะคนนั่งหน้าเลยนะฮะสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะฮะ อุปกรณ์ต่างๆ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะครับ สวยงามนะครับนี่นะฮะเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะสวยมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้รถนะครับ ดีกว่าไปซื้อถ้าแบบไม่มีเงินซื้อ รถไฟฟ้า แบบ 7-8 แสนแบบเขานะครับ นี่นะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เดินนิ่งเรียบเลยนะฮะ นี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับ สวยงามเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ นี่นะฮะ สวยๆงามๆนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะ นี่นะฮะน็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะ รถเดิมๆเลยนะครับ โครงสร้างรถดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายดีเลยนะครับ ไม่ได้เล็กเลยนะฮะสำหรับรถไซส์ขนาดนี้นะครับ ยาริสนะครับ ผู้หญิงนี่ชอบมากเลยนะครับ ไซส์กระทัดรัดวัยรุ่นชอบนะครับ นี่นะฮะเป็นรถที่อึดถึกทนไม่จุกจิกเหมือน Vios เลยนะครับ ใช้เครื่องตัวเดียวกับ Vios อะไหล่ใช้ร่วมกันได้นะครับ Toyota รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าอึดถึกทนนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ขับขี่เดินทางต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ไม่ได้ร่อนไม่ได้อะไรเลยนะครับ ขับขี่ต่างจังหวัดก็ได้ ขับขี่ในเมืองยิ่งดีนะฮะ หาที่จอดรถได้ง่ายนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าลุงป้าน้าอาอยากซื้อให้ลูกให้หลานขับขี่ไปเรียนมหาลัย เอาไปหัดขับ เอาไปใช้งานนะครับ ผมแนะนำนะครับ Toyota Corolla เอ้ยไม่ใช่ Toyota Yaris นะครับ ไม่ใช่ Corolla Toyota Yaris นะครับผมนี่นะฮะ เอาไปใช้งานกันได้เลย Eco Car ในราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับผม ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทรลเลอร์ คันนี้ผมให้สภาพ1ใน100เลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยนะครับ โครงสร้างดี ช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับผม หาขับขี่นะครับ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ สภาพดีๆ ผมให้1ใน100เลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับสักตัวอย่างที่บอกนะครับผม หาขับขี่ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน รีบจับรีบจอง เห็นคลิปแล้วจับจองได้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคุณพลาดนะครับ แล้วคุณก็จะไม่รู้ว่าจะได้รถดีๆ แบบนี้ไปอีกหรือเปล่า ประวัติชัดเจนนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ